สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อิ่นอ้อย channel จะพาเพื่อนๆมาเดินที่ตลาดริมทางนะคะ คือ ขับรถยนต์ผ่าน เพื่อนเขาขับรถยนต์ผ่าน มาทาง เขาค้อนะคะก็ไม่รู้เป็นตลาดอะไรพี่อ้อยไม่รู้เห็น แต่ว่ามีของกินเยอะๆ ก็เลยพาเพื่อนๆมาหาเลือกซื้อของกินของกินของใช้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ
อันนี้เป็นมะขามอิ่ม มะขามแช่อิ่ม
ก็ พอดีพากันลงมาหาซื้อของกินซื้อผลไม้รากไม้นะคะ ก็เลยถ่ายคลิป ติดไม้ติดมือมาฝากเพื่อนๆบรรยากาศ
เขาถ่ายผักก่อนเขาชอบผัก
ตลาดนะคะ
เขายานในหลืนพิเชษเขาก็เลยถ่าย
น่าจะเป็นเขาค้อนี่แหละค่ะเพื่อนๆเพราะพี่อ้อยก็เพิ่งมาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเป็น
มันดีเอาอยู่บ่
ตลาดอยู่ที่อำเภอไหนน่าจะเป็นเขาค้อเพราะพี่อ้อยมาที่เขาค้อเนาะน่าจะเป็นตลาดริมทางเขาค้อค่ะ ก็เอาเป็นนั้นว่า ของกินของฝากริมทางนี่ก็เยอะอยู่พอสมควรนะคะ มีหลากหลายร้านให้เราเลือกซื้อทั้งผักผลไม้ แล้วก็มะขามหวานนะคะ เมืองเพชรบูรณ์ก็ต้องมีมะขามหวานนะคะ
แบบได้
เป็นไฮไลท์ของตลาดเลยนะคะมะขามหวานมีหลากหลายสายพันธุ์
พิเชษอันเขากินแล้วมันมาแซ่บ
แล้วก็มีลูกพลับ มีสตรอเบอรี่ มีผัก มะระหวานมะระแมวนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี
ฝุ่นเนาะ
สตรอเบอรี่ค่ะ เมืองเพชรบูรณ์นี่สตรอเบอรี่เยอะมาก พี่อ้อยก็หาเลือกซื้อผลไม้รากไม้ของกิน แล้วก็จะพากันไป เที่ยวต่อค่ะ ก็แวะหาของกินก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดนะคะเพื่อนๆ พี่อ้อยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ